เมื่อวันศุกร์ที่ 3 กันยายน คริสตศักราช 2021 บิชอปโจนาธาน กู๊ดดอน อายุ 60 ปี บิชอปนิกายแองกลิกันแห่งสังฆมณฑลเอฟฟริต ประเทศอังกฤษ ได้เปลี่ยนมาเป็นคาทอลิก หลังจากได้สวดภาวนาเพื่อการตัดสินใจในครั้งนี้มาอย่างยาวนาน ท่านได้เลือกประกาศการลาออกอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 3 กันยายน เพราะว่าตามปฏิทินพิธีกรรมคาทอลิก ในวันนั้นเป็นวันระลึกถึงนักบุญพระสันตะปาปาเกรโกรีมหาราช ผู้ทรงเริ่มต้นเชื้อเชิญบาทหลวงนิกายแองกลิกันอังกฤษให้มาเป็นคาทอลิก บิชอปโจนาธานเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจการสภาบิชอปแองกลิกัน เลขาธิการคริสตชน และเจ้าอาวาสแห่งอัครสังฆมณฑลแคนเทอร์เบอรี เจ้าอาวาสประจำโบสถ์เวสต์มินสเตอร์ ซึ่งเป็นโบสถ์ประจำราชวงศ์ของประเทศอังกฤษ บิชอปโจนาธานเป็นบิชอปแองกลิกันองค์ที่สองแห่งสังฆมณฑลเอฟฟริตประเทศอังกฤษที่ได้เปลี่ยนมาเป็นคาทอลิก หลังจากที่บิชอปแอนดริวเบิร์นแฮมได้เป็นบิชอปแองกลิกันจากสังฆมณฑลเดียวกัน ได้เปลี่ยนมาเป็นคาทอลิก เมื่อปีคริสตศักราช 2010 จากอดีตจนถึงปัจจุบันมีบิชอปแองกลิกันหลายองค์ที่ได้เปลี่ยนมาเป็นคาทอลิก ปัจจุบันบิชอปโจนาธานกำลังรอรับหน้าที่ใหม่จากพระศาสนาจักรโรมันคาทอลิก ท่านกล่าวว่าท่านยินดีทำหน้าที่ทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย